สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ หลังจากการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจในช่วงค่ำที่ผ่านมาทำให้ตลาด crypto เนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ bitcoin เนี่ยดีดตัวเกือบจะถึงโซน 62,000 ดอลลาร์ วิ่งตีคู่มากับ DXY ที่มักจะวิ่งสวนทางกันอยู่เสมอ ฉะนั้นผมมองว่ามีบางอย่างกำลังหลอกเราอยู่ครับ ซึ่งการที่ bitcoin ดีดตัวมาในรอบนี้เนี่ยเป็นไปตามแผนในภาพระยะสั้นที่ผมอัปเดตไว้ในกลุ่มเลยนะครับ เนื่องจากเราได้มีการโฟกัสฝั่งขาขึ้น และก็เก็บกำไรกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฝั่งของ Altcoin เองเนี่ยวันนี้ผมได้มีการ stream อัปเดตบอกนัยสำคัญและก็เหตุผลรวมถึงแผนเทรดมากกว่า 30 เหรียญครับฉะนั้นแล้วทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผนที่ผมอัปเดตไว้ในกลุ่มอยู่ครับ ใครที่รับฟังคลิปนี้แล้วยังไม่ได้เข้ามาจอยกันในกลุ่ม ผมอยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจดูครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่ผมมีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแผนเทรด spot หรือ future ตอนนี้เราควรจะทำอะไรกับตลาด ผมอัปเดตบอกทั้งหมดแบบไม่มีกัก อยากให้ทุกคนเติบโตไปพร้อมกันครับ ยังไงลองเปิดใจ support ผมได้แบบฟรีๆครับ แล้ว Bitcoin หรือ DXY ที่กำลังจะวิ่งหลอกเราไปรับฟังในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือน 10 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก่อนอื่นผมฝากกิจกรรมดีๆเอาไว้ด้วยครับ ใครที่เทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่าง เพื่อนๆจะได้เข้ากลุ่มเทรดกับผมแบบฟรีๆตลอดชีวิต ไม่ว่าเพื่อนๆจะเทรดที่อื่นอยู่กระดานเทรดไหนเนี่ยก็ลองย้ายมาเทรดภายใต้ลิงก์ของผมนะครับ หรือใครที่มีบัญชี OKX อยู่แล้วนะครับก็สามารถย้ายมาเทรดกับผมได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถมาสอบถามกติกาหรือข้อมูลต่างๆ ได้ที่ห้อง OKX ได้เลยนะครับ ก็อยู่ด้านล่างที่ ดิสคอร์ด นะครับ ลิงก์ ดิสคอร์ด ก็จะอยู่ที่ใต้คลิปด้านล่าง หรือเพื่อนๆจะสแกน QR Code Line ก็ได้นะ เพื่อความสะดวกทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มีการอัปเดตแผนเทรดกันไปนะครับ ทั้งในฝั่งของแผนเทรดน้องหมูเด้งเองนะที่เราได้มีการเก็บกำไรกันไปนะ อันนี้ผมก็เก็บกำไรประมาณ 17% นะครับสั้นๆสำหรับน้องหมูเด้งนะก็เป็นในฝั่งของแผนเทรด bitcoin เนาะไม่ว่าจะเป็นเข้าจุดไหนเนี่ยผมบอกไว้อย่างละเอียดนะจะเห็นว่าผมมีการปักหมุดเอาไว้นะผมจะเอาให้ดูนะครับผมกดไปแล้วนะครับแล้วก็ SL จุดไหนผมเข้าแล้วผมแชร์ให้ดูเลยนะครับแบบ real time เลยเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาอัปเดตในฝั่งของสถานการณ์ตลาดในตอนนี้กันก่อนเลยกัน ซึ่งมีปัจจัยไหนบ้าง ที่ bitcoin จะลงไปถึงได้โอ้โหต้องใช้คำว่าลงไปถึงได้นะก็เนื่องจากในฝั่งของนักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยเขาได้มองว่าตอนนี้เนี่ยยิงแล้ว bitcoin เนี่ยวิ่ง sideway down ลงมาอยู่เนาะแล้วก็แท่งเทียนล่าสุดใน time frame week เนี่ยมันไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่นะมันแอบเป็นแท่งกลับตัวซะด้วยซ้ำนะก็เป็นแท่ง bearish engulfing นั่นเองเห็นได้จากช่วงไหนบ้างก็จะเป็นช่วงนี้หลังจากนั้นราคา bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะครับตามในคลิปล่าสุดเมื่อวานเลยนะครับที่ผมได้บอกไปว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ปิดหลุดเส้น EMA หรือ MA 200เนี่ยนะครับจะปรับตัวลงได้ตั้งแต่ 10% จนถึงประมาณ 30% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในรอบล่าสุดเนี่ยก็ประมาณ 20% นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังการที่ดีดตัวมาขอบบนอาจจะลงมาหาขอบล่างเหมือนอย่างพฤติกรรมที่เขาเคยทำก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างแรกนะครับอย่างที่2ก็คืออาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเนื่องจากในช่วงระยะสั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยปกคลุมอยู่เราปิดต่ำกว่าเส้น EMA ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเส้น EMA 200 ใน time frame 4 ชั่วโมงก็ตามฉะนั้นแล้วเนี่ยแนวโน้มขาลงเนี่ยกำลังปกคลุมตลาดของเราอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้เนี่ยโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะ drop ตัวลงได้อีก นะครับตั้งแต่โซนประมาณ 59,400 และ 57,800 หรือแม้กระทั่ง 55,500 นี่คือโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะเพราะว่าเรายังคงปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยและการที่เราหลุดในฝั่งของแนวรับเนี่ยกลายเป็นแนวต้านที่ประมาณ 63,000 ในช่วงปัจจุบันตอนนี้เรายังไม่สามารถเบรกกลับขึ้นไปยืนเหนือได้เลยนะครับฉะนั้นเรานี่คือโอกาสอย่างที่2นะครับในโอกาสถัดไปที่อาจจะเลวร้ายหน่อยครับเพื่อนๆนั่นคือ CME Gap ของ Bitcoin ที่อยู่โซนประมาณ 54,000 ดอลลาร์นี่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะลงลึกแต่ก็อาจจะเป็นไปตาม สถิตินะครับที่ผมได้บอกไปในคลิปล่าสุดนะก็ตั้งแต่ประมาณ 7 จนถึงประมาณ 20 หรือ 30% นะครับในทางกลับกันนอกจากจะมี CME Gap แล้วเนี่ยนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนั้นก็มาจากในฝั่งของสภาพคล่อง ที่สอดคล้องกับ CME Gap พอดีเลยนั่นเองนะตามมาด้วยครับโอกาสที่มันเกิดขึ้นมันยิ่งถาโถมเข้ามาครับจากในฝั่งของกองทุนต่างๆที่เขายังคงเทขายกันอย่างต่อเนื่อง3วันติดต่อกันแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่ราคา Bitcoin กำลัง drop ตัวลงอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนครับก่อนจะไปรับฟังข้อมูลในวันนี้เนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับใครที่ชอบการทำคลิปของผมก็กดให้ผมกันหน่อยเนาะแล้วก็ใครที่เพิ่งได้รับชมก็ฝากกดติดตามหรือ Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับในคลิปล่าสุดเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะว่า Bitcoin เนี่ยผมแอบมองว่าเป็นการ rebound ไว้ก่อนเลยกันนะครับเพื่อที่อาจจะลงต่อไปก่อนเนาะซึ่งในห้วงปัจจุบันเนี่ยในฝั่งของโซเนี่ย daily มา reset แล้วแต่ว่าในภาพระยะสั้นเองเนี่ย4ชั่วโมงเนี่ยโซอยู่ด้านบนอยู่เลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วผมยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวที่มันสวยงามรวมถึงในฝั่งของแท่งเทียนเองแล้วเนี่ยผมยังมองว่าการปรับตัวขึ้นมาในวันนี้เนี่ยนะครับมีบางอย่างที่กำลังหลอกเราอยู่นะผมก็เลยมองว่า Bitcoin เนี่ยแหละนะครับน่าจะเป็นตัวดีที่อาจจะ พุ่งขึ้นมาเพียงแค่อาจจะลงต่อไปก่อนนะผมให้นัยสำคัญแบบนี้ไปก่อนตามหน้าเทรดของผมซึ่งผมอาจจะมองผิดนะครับและก็แผนของผมเนี่ยได้อัปเดตไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจะโฟกัสอะไรกันยังไงอันนี้ก็จะเป็นแผนเทรดของผมนะผมก็มารีวิวให้ฟังนะครับที่ผมเข้าเทรดไปเนื่องจากมันติดในฝั่งของ demand zone แล้วก็ยังเห็นแท่งเทียนเนี่ยยังคงมีแรงซื้อขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผมได้บอกเพื่อนๆไปว่าถ้า break high ล่าสุดไปเนี่ยให้เริ่มเก็บกำไรเลยก็คือตั้งแต่ประมาณช่วง 61,700 ไปจนถึงประมาณ 62,000 นั่นคือจุด TP ของเรานะครับซึ่งราคาขึ้นมาถึง 62,000 พอดีนะแต่ว่าผมเนี่ยปิดไปก่อนนะผมปิดไปแถวๆนี้นะแถวๆปลายไส้นี้เลยผมเก็บเลยนะครับก็ได้ตังค์มาคือจบนะครับซึ่งในภาพระยะสั้นเองเนี่ยผมก็มองว่าไม่ควรไปไล่ราคาแล้วนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าในฝั่งของสัญญาณบางอย่างเนี่ยมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วใน time frame 15 นาทีเนี่ยเริ่มมีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้นแล้วนะครับแท่งเทียนเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่าการดีดตัวมาในรอบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่า Bitcoin จะกลับตัวแล้วผมยังคงมองว่าจะดีดตัวมาเพื่อที่จะลงต่อไปก่อนถ้า Bitcoin เนี่ยยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือโซน 63,000 ดอลลาร์ แบบเต็มๆแท่งได้นะครับ ผมจะยังมองว่าการขึ้นรอบนี้จะเป็นเพียงแค่การ rebound และลงต่อไปก่อนเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยการที่จะโฟกัสในการเทรดของผมเนี่ยอาจจะโฟกัสในฝั่งของขาลงแถวๆนี้นะ แต่ผมจะไปกดเทรดตอนไหนเมื่อไหร่ ผมจะอัปเดตในกลุ่ม Discord ของผมอีกทีนึง เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้แบบฟรีๆนะครับ แล้วก็ในฝั่งของแผนเทรด spot เนี่ยจริงๆแล้วเราได้อัปเดตกันมาหลายวันแล้ว และเรายังคงยึดแผนเดิมกันอยู่นะ ก็ยังไม่ได้โฟกัสในการเข้าเทรด รวมถึงเอาคอยกว่า 30 กว่าเหรียญนะครับ ผมก็ได้อัปเดตบอกเพื่อนๆในกลุ่ม Discord ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากได้แผนเทรดก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะเพราะฉะนั้น Bitcoin นะในภาพระยะยาวเองนะครับผมก็ยังคงมองว่าอาจจะต้องรอย่อต่อๆไปก่อนนะ ยังมองว่าในภาพ Daily หรือการช้อน spot เนี่ยในช่วงปัจจุบันเนี่ยยังไม่น่าสนใจหรือไม่คุ้มเสี่ยงสำหรับผมนะ ผมอาจจะมองผิดหรืออาจจะพาเพื่อนๆตกรถ เพื่อนๆอยากจะเข้าเทรดเนี่ยอันนี้ก็ตามสะดวกตามการรัดความเสี่ยงของเพื่อนแต่ละคนเลย เอาเรามาดูในฝั่งของ DXY กันบ้างนะ ซึ่งวิ่งสวนทางกับ Bitcoin อย่างชัดเจน ก็จะเห็นว่า DXY เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เกิดสัญญาณ bullish divergence ใน time frame daily ซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่จะกลับตัวจริงๆก็ได้นะ เพราะว่ามีการเบรกในฝั่งของ falling wedge ออกมาด้วยนะ ก็เป็น pattern ที่จะกลับตัว และอีกทั้งโซนนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของ DXY อยู่เสมอเลย พอเข้ามาถึงแล้วเขามักจะมีการกลับตัวอย่างรุนแรงนะครับ ฉะนั้นแล้วผมอาจจะมองว่า DXY เนี่ยจะเป็นการวิ่ง sideway ในกรอบใหญ่ๆ ซึ่งถ้าหากเขาขึ้นไปด้านบนเนี่ยต้องบอกว่า Bitcoin ก็อาจจะลงได้อีกลึกเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วในฝั่งของมุมมองต่างๆ ที่ราคา Bitcoin จะลงไปได้เนี่ยมันยังคงเป็นไปได้อยู่ ผมยังไม่อยากให้เพื่อนปิดโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่จะกดเทรดยังคงต้องรัดเข็มขัดและระมัดระวังกันอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอเอาเรามาอัปเดตในฝั่งของ altcoin กันดีกว่านะก็จะเป็นในฝั่งของน้องหมูเด้งนะที่ผมได้ short มาในช่วงตอน ประมาณสายๆบ่ายๆนะครับก็เก็บกำไรกันมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไอ้หมูเด้งเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการหลุด trend line ของ triangle ของผมเรียบร้อยแล้วเนาะฉะนั้นในตอนนี้ผมยังคงโฟกัสว่าหมูเด้งอาจจะเป็นเพียงแค่การ rebound เพื่อที่จะลงต่อไปก่อนนะใครที่จะหาจุดเข้าเทรดอาจจะรอย่ออีกสักเล็กสักน้อยนะครับสักแถวๆประมาณช่วง 0.14 ลงไปแถวๆนี้ผมมองว่าแอบน่าสนใจแล้วในฝั่งของการที่จะไปหาจุดช้อนนั่นเองมาต่อที่ Pendle นะครับก็เห็นได้ว่าโอ้โหวิ่งเป็น trend line ขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะแท่งเทียนก็เหมือนจะเป็นแท่งกลับตัวด้วย MACD ยังคงอยู่เหนือศูนย์นะครับเพื่อนๆก็ลองไปโฟกัสการเทรดแถวๆโซนนี้ได้นะครับแถวๆโซนนี้นะอาจจะมีการปรับตัวได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ RR ผมมองว่าคุ้มเสี่ยงเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแผนเทรดของผมไม่ว่าจะเป็น altcoin ไม่ว่าจะเป็น spot หรือ future ผมจะกดเทรดตอนไหนเมื่อไหร่ ผมจะอัปเดตให้สำหรับกลุ่มเทรดของผมเท่านั้น เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้แบบฟรีๆก็ลองเปิดใจกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของคลิปที่ผมสอนเทรดไม่ว่าจะเป็นการ stream อัปเดตตลาดให้กับเพื่อนๆหรือว่าเป็นการ stream สอนเทคนิคในการเทรดต่างๆนะแบบไม่มีกักและก็สิ่งที่จะต้องทำในแต่ละวันเนี่ยเราจะโฟกัสอะไรยังไงเนี่ยผมอัปเดตแบบไม่มีกักแล้วก็เป็นการอัปเดตเอาคอยเรียบร้อยแล้วแหละขอกักไว้ให้กับเพื่อนๆใน community ของผมเลยกันนะครับก็ลองเปิดใจ support ผมดูนะครับผ่านทางลิงก์ OKX ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มเทรดของผมได้นะครับหรือแม้กระทั่งใครที่เทรดอยู่ที่อื่นก็ลองเปิดใจเข้ามาจอยเทรดที่ OKX ภายใต้ลิงก์ของผมได้นะครับสอบถามกติกาได้เลยเนาะก็จะมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแจ้ง UID อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นคนให้ยศเองนะครับเพื่อนๆก็ทักเข้ามาแจ้ง UID ได้เลยมีกติกาอยู่ตรงนี้ก็ลองไปอ่านกติกากันดูนะครับทางที่ทองคำด้วยกันนะครับซึ่งเพื่อนๆแผนเมื่อวานนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าโฟกัสในฝั่งของขอบล่างของ Triangle TP ที่ขอบบนไปก่อนอันนี้ก็มาถึงเป้า TP พอดีและก็ในวันนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้กดเทรดนะก็มองว่าค่อนข้างผันผวนพอสมควรยังไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรในการกลับตัวฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าทับมือไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะอาจจะเป็นการเคลียร์สภาพคล่องไปก่อนแล้วก็ยังคงแอบมองเป็นการ sideway อยู่ในกรอบของ Triangle เช่นเดิมนะครับวันนี้ก็น่าจะไม่ควรเทรดนะเพื่อนๆก็รอดูตลาดแล้วก็โฟกัสที่สัปดาห์หน้าเลยกันนะครับสำหรับทองคำเนาะครับใครที่เทรด Forex หรือทองคำอยู่เนี่ยผมมี EA ในการคำนวณ lot size แจกให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆไม่ว่าจะเป็นเอาความเสี่ยงเท่าไหร่เพื่อนๆสามารถปรับได้เลยไม่ว่าจะเป็น RR เท่าไหร่เพื่อนๆสามารถปรับได้ไม่ว่าจะเป็นการปิดก่อนกี่เปอร์เซ็นต์หรือ close all ก็สามารถทำได้จะเปิด position ในฝั่งของขาขึ้นหรือขาลงสามารถกดได้เลยนี่จะคำนวณให้แบบ real time เลยฉะนั้นนี่จะเป็น EA ในการทำให้เพื่อนๆเนี่ยสะดวกสบายในการเทรดมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน อยากให้เพื่อนเนี่ยลองเข้ามาใช้ EA นี้กันดูนะครับซึ่งผมแจกให้กับเพื่อนๆแบบฟรีๆเพียงแค่เพื่อนๆเข้ามาจอยในกลุ่ม Forex Breakfast นะครับจะมีกติกาในห้อง aetos Community เพื่อนๆมาอ่านกติกาและขอรับ EA ได้เลยนะครับเพื่อนๆครับสรุปคลิปนี้ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่การดีดตัวมาเพื่อที่จะลงต่อไปก่อนหรือมองเป็นการ rebound เท่านั้นนะครับเนื่องจาก DXY ที่เป็นสินทรัพย์มักจะวิ่งสวนทางกับ Bitcoin เนี่ยมีสัญญาณในการกลับตัวและดีดตัวอย่างรุนแรงเกิดขึ้นผมก็เลยมองว่าไอ้ Bitcoin เนี่ยน่าจะเป็นตัวการที่จะพุ่งหลอกของเรานั่นเองนะครับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดสามารถเข้ามาจอยกันได้แบบฟรีๆผ่านทางลิงก์ OKX นะครับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถมาเทรดกับผมได้เช่นเดียวกันลองเปิดใจ support ผมดูนะครับแล้วจะรู้ว่ามันคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ